ทานข้าวเสร็จจะพาน้องไอติมไปเที่ยวนะครับเออจะพาน้องไอติมไปเที่ยว พาน้องไอติมไปเที่ยวนะครับทานข้าวเสร็จจะได้ไม่ท้องอืดเนาะข้าวเสร็จแล้วเด้อทานข้าวเสร็จก็ออกหน่อย เดี๋ยวค่อยเนาะเออ นี่โรงเรียนทานข้าวเสร็จแล้วนะ ไอติมทานข้าวเคลื่อนย้ายมาใหม่มาเพื่อนๆโน่นวัดนี่โรงเรียนนะคะเพื่อนๆวันหลังเจอกันใหม่นี่โรงเรียนนี่วัดฝนลงมิดแล้วนะคะเพื่อนๆไหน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 เห็นด้วยฝนตกฝนตก เข้าบ้านก่อนนะคะฝนลงมิดก่อนนะเดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวค่อยทานข้าวเนาะเอ้ยทานข้าวเสร็จก็จะอารมณ์ดีเนาะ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 เข้าใจนะคะ พาน้องไอติมไปเที่ยวเด้อพาน้องไอติมไปเที่ยวยานมันคือบ้านยายหนูบ้านยายหนูเดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวค่อยทานข้าวเนาะเอ้ยทานข้าวเสร็จก็จะอารมณ์ดีเนาะนี่โรงเรียนทานข้าวเสร็จแล้วนะ ไอติมทานข้าวมันคือบ้านยายหนูบ้านยายหนูดูดอกไม้สวยๆสวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะชมดอกไม้นะคะเพื่อนๆชมดอกไม้นะคะเพื่อนๆดูดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆไหนฮิปโปโรงเรียนก็จะมีโรงเรียนก็จะมีของเนยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปกัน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 ผมมองไปเร็วเข้าบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆเข้าบ้านก่อนครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยทานข้าวเนาะเอ้ยทานข้าวเสร็จก็จะอารมณ์ดีเนาะงามบองามบอไอติมมางามบองามบอครับเพื่อนๆงามบอครับ ผมมองไปแล้วเข้าบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆ เข้าบ้านก่อนครับผมบ๊ายบาย เคลื่อนย้ายมาใหม่ มาเพื่อนๆ โน่นวัดนี่โรงเรียน ดูดอกไม้สวยๆ ดูดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆ ไหนฮิปโป โรงเรียนก็จะมี โรงเรียนก็จะมี ของนะคะเพื่อนๆวันหลังเจอกันใหม่ นี่โรงเรียนนี่วาด ฝนลงมิดแล้วนะคะเพื่อนๆไหนไหนไหน ไหนเคลื่อนย้ายมาใหม่ มาเพื่อนๆ โน่นวัดนี่โรงเรียนข้าวเสร็จแล้วเด้อ ทานข้าวเสร็จก็ออก หน่อยเดี๋ยวค่อยเนาะ เออยาน มันคือบ้านยายหนู บ้านยายหนู นะคะเพื่อนๆวันหลังเจอกันใหม่ นี่โรงเรียนนี่วาด ฝนลงมิดแล้วนะคะเพื่อนๆไหนไหนไหน ไหนทานข้าวเสร็จจะพาน้องไอติมไปเที่ยวนะครับเออจะพาน้องไอติมไปเที่ยว พาน้องไอติมไปเที่ยวนะครับทานข้าวเสร็จจะได้ไม่ท้องอืดเนาะ เหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปกัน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  งามบองามบอไอติมมา งามบองามบอครับเพื่อนๆงามบอครับ ทานข้าวเสร็จจะพาน้องไอติมไปเที่ยวนะครับเออจะพาน้องไอติมไปเที่ยว พาน้องไอติมไปเที่ยวนะครับทานข้าวเสร็จจะได้ไม่ท้องอืดเนาะ ไหนฮิปโป โรงเรียนก็จะมี โรงเรียนก็จะมี ของข้าวเสร็จแล้วเด้อ ทานข้าวเสร็จก็ออก หน่อยเดี๋ยวค่อยเนาะ เออ สวยไหมครับเพื่อนๆ ไหนฮิปโป โรงเรียนก็จะมี โรงเรียนก็จะมี ของนะนะ นะ เข้าใจนะคะ พาน้องไอติมไปเที่ยวเด้อ พาน้องไอติมไปเที่ยว ผมมองไปแล้วเข้าบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆ เข้าบ้านก่อนครับผมบ๊ายบาย งามบองามบอไอติมมา งามบองามบอครับเพื่อนๆงามบอครับ เดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยทานข้าวเนาะ เอ้ย ทานข้าวเสร็จก็จะอารมณ์ดี เนาะข้าวเสร็จแล้วเด้อ ทานข้าวเสร็จก็ออก หน่อยเดี๋ยวค่อยเนาะ เออ วันนี้วันอาทิตย์ เขาปิดประตูกันนะคะเพื่อนๆ ผ้าเอาหนีลง แดดจะส่องหน่อย แดดจะส่องหน่อยอากาศยามเช้า เหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปกัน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  นะนะ นะ เข้าใจนะคะ พาน้องไอติมไปเที่ยวเด้อ พาน้องไอติมไปเที่ยว ไหนฮิปโป โรงเรียนก็จะมี โรงเรียนก็จะมี ของเล่น สวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ ผมมองไปแล้วเข้าบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆ เข้าบ้านก่อนครับผมบ๊ายบาย สวยไหมครับ นี่คือโรงเรียน วันนี้วันอาทิตย์ เขาปิดประตูกันนะคะเพื่อนๆ พา ดูดอกไม้สวยๆ ที่บ้าน ที่บ้านยายหนู น้องไอติมนะคะเพื่อนๆ สวยไหมครับ นี่คือโรงเรียน สวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ ที่บ้าน ที่บ้านยายหนู น้องไอติมนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆวันหลังเจอกันใหม่ นี่โรงเรียนนี่วาด ฝนลงมิดแล้วนะคะเพื่อนๆไหนไหนไหน ไหนยาน มันคือบ้านยายหนู บ้านยายหนู ที่บ้าน ที่บ้านยายหนู น้องไอติมนะคะเพื่อนๆเฮ้ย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 เอาไปกันไปกันไปกัน ไปกันไปกัน นี่โรงเรียนทานข้าวเสร็จแล้วนะ ไอติมทานงามบองามบอไอติมมา งามบองามบอครับเพื่อนๆงามบอครับ เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวค่อยทานข้าวเนาะ เอ้ย ทานข้าวเสร็จก็จะอารมณ์ดี เนาะเล่นด้วยฝนตกฝนตก เข้าบ้านก่อนนะคะฝนลงมิดก่อนนะ สวยไหมครับเพื่อนเพื่อน งามบองามบอไอติมมา งามบองามบอครับเพื่อนเพื่อนงามบอครับ เอานี่ลง แดดจะส่องหน่อย